สะใจว่ะ เม้าส์บุกเคลียร์ใจนิกกี้ถึงคอนโดหลังประกาศลั่นตัดพี่น้องกลางรายการ เรียกได้ว่าเป็นคู่พี่น้องที่ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศว่าจะตัดพี่ตัดน้องกันจนกลายเป็นข่าวที่ทำเอาหลายๆคนตกใจไปตามๆกันที่จู่ๆทางด้านของนิกกี้ณฉัตรออกมาประกาศขอตัดพี่น้องกับเมาส์ณัชชาและที่บ้านเพราะตนเองก็ไม่ไหวที่จะช่วยเหลือแล้วอยากให้น้องช่วยเหลือตัวเองบ้างซึ่งก็กลายเป็นข่าวที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างถึงความโหดร้ายของนิกกี้จนโดนประเด็นในโซเชียลถล่มทางด้านของเมาเองในตอนแรกที่ไม่ได้ดูรายการมาเห็นข่าวแบบนี้ก็ตกใจจึงตัดสินใจจะเข้าไปเคลียร์ใจกับพี่ชายถึงที่คอนโดทันทีที่เมาไปหานิกกี้ก็ถามทันทีว่าทำไมทำอะไรไม่ปรึกษากันเลยที่พูดออกไปคนเขาเชื่อนะซึ่งนิกกี้เองก็ออกมาเคลียร์ประเด็นว่าจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงคอนโดห้องนี้ก็ยกให้เมาแล้วรถก็ซื้อให้แม่ใหม่ด้วยซ้ำไม่อยากเล่นทางกตัญญูทางทีวีแล้วเลยลองเล่นทางอกตัญญูดูบ้างซึ่งก็บอกว่าสะใจที่โดนว่าเจ้าตัวบอกว่าเคยมีช่วงเวลาที่คนชมเยอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราดังมีคนรักรู้สึกกล้าแต่พอมีคนมาว่าเรามันทำให้รู้ว่าชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้แต่ถามว่าเครียดไหมไม่เครียดเลยมีความสุขจนเมาต้องหันไปถามว่าปกติหรือเปล่าโดนว่าแล้วชอบซึ่งทางนิกกี้ก็บอกชีวิตจริงถามว่าทิ้งไหมก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วแต่อยากให้เมาออกไปทำอะไรเป็นของตนเองได้แล้วเพราะกระแสของนิกกี้เองก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมอันนี้ยอมรับว่าเป็นช่วงขาลงของตนเองแต่ตนเองไม่ลำบากแน่นอนเมาเองก็เล่าเสริมอีกว่าจังหวะที่ตัวเองจะซื้อรถตอบโกบอยแต่เงินไม่พอเลยเอานาฬิกาไปจำนำกับนิกกี้ไว้ก่อนซึ่งนิกกี้ก็ให้เงินมามากกว่าราคาของนาฬิกาซะอีกส่วนคนที่บอกไม่ให้เมาส์ออก YouTube แล้วเนื่องจากยอดตกทุกคลิปนั้นนิกกี้พูดติดตลกว่าจริงก่อนจะเปิดใจว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวและคนดูไม่ได้น้อยซึ่ง Facebook วันหนึ่งคนดู สามถึงสี่ ล้านแต่ไม่ได้อยากจะโม้พร้อมยืนยันตนเองไม่ได้ลำบากและไม่ได้เล่นการพนันแค่พูดอยากลองเชิงคนแต่กลับโดนใส่ยับและด่าตนเองหมดยอมรับว่าสะใจสำหรับคนบอกเพื่อนทิ้งหมดแล้วนั้นด้านนิกกี้เผยว่าทุกคนยังอยู่กับตนเหมือนเดิมแต่ตนเองไม่ได้ยุ่งกับใครเองและมีความสุขกับการได้อยู่กับเพื่อนสมัยมัธยมแต่แค่อยากลองดูว่าถ้าพูดคำนี้คนจะด่าไหมปรากฏว่าคนก็ด่าก็เป็นไปตามสิ่งที่ตนเองคิดพร้อมเคลียร์ชัดเรื่องนี้เป็นการพูดเล่นเพราะส่วนตัวเป็นคนรักน้องรักแม่มากกว่าตนเองด้วยซ้ำซึ่งโซเชียลคนเราไม่ต้องดูคนที่ข้างในหรอกมันดูคนที่ภายนอกพอพูดอะไรแบบนี้ก็มาด่าทำให้ตนเองก็รู้ว่าโลกก็เป็นแบบนี้และมีความสุขกับคนที่เรารักพอไม่ต้องน้อยใจกับโซเชียลเพราะชีวิตจริงไม่มีใครเดินมาด่าตนเองว่าเนรคุณขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ